การออกกำลังกายนั้นสำคัญ Oh, yes. เออฉันเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากทำด้วย เยี่ยม ตั้งใจทำได้ดีมาก เย้ ฟิตเนส ทีนี้ก็สควอช สควอชได้เก่งมาก เมดิสัน ทีนี้ก็ซิทอัพ หนึ่ง สอง อะไรเนี่ย ไม่ยอมซิทอัพเหรอ เอาละยืนขึ้นได้ เธอต้องออกกำลังกายให้จริงจังกว่านี้ ขอโทษค่ะ เดี๋ยว นึกอะไรออกแล้ว ฉันกลับมาแล้วพร้อมกับชุดฟิตเนสนี่ พร้อมออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วล่ะ โอ้ว้าว ดูสิว่ากล้ามเนื้อเธอแน่นแค่ไหน เธอทำได้น่าประทับใจมากเมดิสัน <laughs> กล้ามฉันก็คือขนมต่างหาก อืม การออกกำลังกายนี่อร่อยจัง ช็อกโกแลตดีกว่าออกกำลังกายตั้งเยอะ ค่ะ กำลังตั้งใจทำเลยค่ะ
โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ ออกกำลังกาย ไม่ได้เรื่องเลยยายพวกนี้ โอ้ไลน์เข้า เดี๋ยวมานะ พวกเธอทำต่อไป อย่าหยุด โอเค ไปแล้วใช่ไหม ได้เวลากินหนมแล้ว หิวจะแย่แล้ว ฉันอยากกินช็อกโกแลตสนีเกอร์ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยที่สุดในโลก ว้าว เธอต้องหิวมากแน่ๆ ว้าย เขากลับมาแล้ว เร็วเข้า ทำเหมือนเราออกกำลังกายไม่หยุด ตายแล้ว หน้าเธอ ไม่นะ เปล่า หยุดเลย หยุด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  ไหนดูสิ ไหนอาหาร อ่ะฮะ ส่งมาให้ครูซะดีๆ เธอก็รู้กฎ ไม่ได้แอมครูหรอก ไหน เธอล่ะ โอเคดีมาก ทำตามกฎไม่ว่ากัน แต่ครูจะไม่ปล่อยพวกเธอให้คลาดสายตาหรอก นี่ไม่ต้องเสียใจ ดูเสื้อฉันสิ มันไม่ใช่เสื้อธรรมดา ของจริงนะเธอ เธอนี่อัจฉริยะจริงๆ เจ๋งใช่ไหมล่ะ
เอาล่ะได้เวลาขยับแข้งขาให้เลือดไหลเวียนแล้วทำได้ดีมากสาวๆมาเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจกัน อีกสักสามสิบนาทีนะอยากเห็นผลกันไหม โอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้วเขาไม่เห็นด้วยซ้ำว่าฉันหยุดพัก ลิลลี่กฎของเราว่าไงนะเรื่องหมากฝรั่ง โอ้ยเขาเห็นด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาขอคืนนะ ตอนนี้มาเน้นเอวกันหน่อย ครั้งนี้ฉันต้องไวนะ โชคดีที่ฉันเอามาเผื่อด้วย อือหือรู้สึกเลยว่าไขมันกำลังออกไป แล้วลูกบอลกำลังออกมา แค่ลูกบอลออกกำลังกายอะค่ะเห็นไหม ฉันว่าเธอเริ่มอินกับการออกกำลังกายแล้วนะ ดีมากลิลลี่ และหนึ่งสองสามวู้ฮู้
เอาล่ะฉันจะเปิดล็อกเกอร์ แล้วเอาลูกอมที่ซ่อนไว้ออกมา ปลอดคนใช่ไหม แปลว่าได้เวลากินหมากฝรั่ง เฮ้กินหมากฝรั่งด้วยดิแบ่งหน่อย โอ้พวกเธอนี่มันของฉันนะ เออเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไปเลย อ้าวขอไปจนจะหมดแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียวเอง ฉันอยากมีวิธีซ่อนมันฝรั่งจังจะได้ไม่ต้องมีคนมาขอ ฉันนึกอะไรออกแล้ว โอเคมีหมากฝรั่งอยู่แกะออกมาแล้วตัดเป็นชิ้น น่าจะพอแล้ว เอาฮูดดี้มา ขั้นตอนนี้ต้องใช้กาวที่กินได้เวลาทากาวก็เล็งดีๆให้มันเก๋ๆแบบนี้ แล้วก็แปะหมากฝรั่งลงไปบนฮูดดี้เรียบร้อยฮูดดี้ฉันน่ารักจริงๆมีใครอยู่ไหม ไม่มีเนอะได้เวลาเผยความลับฮูดดี้ฉัน ไม่มีใครรู้ว่าฉันมีหมากฝรั่งพวกนั้นก็ไม่มาขอวิตาย ครูเห็นนะในมือมีอะไร ขอหมากฝรั่งอันสิ เออค่ะได้ค่ะ ดีมากขอบใจ รสโปรดครูเลย โอ้ยตายเกือบซวยแล้วไหมล่ะเรา ดีนะที่ยังมีเหลือ
ไงจ้าทุกคน หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนออกแล้วพนมมือเข้ากันโน้มตัวไปข้างหน้าอีกรอบจ้ะ ว้าว หา ไม่นะ ขายหน้าชะมัด เหลือเชื่อเลยว่าสายจนได้อะ เอ้ยเกือบไปแล้ว ขวางอีกแล้วนะ แบบนี้อาจได้ผล เสียงอะไรอ่ะ ฮึ ก็แค่ต้องปูเสื่อโยคะออก แค่นี้ก็เรียบร้อย แต่ก่อนอื่นนะเหรอ กินขนมสักหน่อยนะ โอ้ผิดด้านแล้ว กางแขนใช่ไหม เก็บฝ่ามือ เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอจะเชื่อ ได้โอกาสแล้ว ได้หยิบขนมตอนที่ก้มนี่แหละ เร็วสิ ต้องรีบกัดหนึ่งคำเร็ว โอ้ แล้วก็ยืดแขนออกไป อืม
พร้อมสำหรับสระน้ำแล้วครับ หยุดเลย อ่านไม่ออกเหรอ ห้ามเอาอาหารเข้า ฉันจะเอาน้ำอัดลมเข้ายังไงอะเพิ่งซื้อขวดใหญ่มาเลยนะ ฉันว่าฉันคงต้องกลับบ้านแล้ว เฮ้ย ฉันว่าฉันมีวิธีแล้ว เตรียมอุปกรณ์ดำน้ำไว้ดีกว่า โอ้ใช่ ไม่มีใครมาที่นี่หลังเวลาทำการ เลยแอบเข้าไปได้ง่ายๆ ฉันพร้อมเข้าสระว่ายน้ำแล้ว ว่าแล้วว่าอุปกรณ์พวกนี้ต้องมีประโยชน์ เฮ้ ออกซิเจนก็เป็นสีส้มนีออนได้ใช่ไหม มันจะต้องสุดยอดมากแน่ๆ เกือบถึงตาฉันแล้ว แค่ฉันกับอุปกรณ์ดำน้ำ เห็นไหม โอเค เข้าไปได้ เขาหลงเชื่อด้วย ทึ่มจริงๆ ตอนนี้ได้เวลาดื่มอะไรหวานๆแล้ว โอเค ซัดโฮกเลยละกัน อ่า
เฮ้ยว่าไง อยากกินขนมหน่อยไหมล่ะ อิวน้ำตาลมากเกินไปนะ ฉันชอบแบบ healthy มากกว่า ขอบใจนะ อยากรักษาหุ่นมากกว่าน่ะ ฉันถึงกินแต่ผักใบเขียวไงล่ะ แล้วก็ผักปั่น เธอน่าจะลองบ้างนะ ฉันเหรอ ฉันชอบกินอะไรที่มีหลายสีมากกว่า อย่างอาหารสีเหลือง อาหารสีน้ำตาล แล้วก็อาหารสีอื่นๆ แล้วก็ไม่มีอะไรสู้อาหารสีชมพูได้ เอ่อ ไม่นะ เธอไม่รู้กฎหรือไง โอ้ยแต่ฉันอยากกินขนมนี่นา ช่างเหอะ ฉันต้องไปเข้าเรียนละ น่าเบื่อจังเลยอ่ะ ฉันออกกำลังตอนท้องว่างเนี่ยนะ รู้สึกสดชื่นแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคิดออกแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว ถ้าจะแอบเอาขนมเข้าไป ให้เอาแท่งโรลออนออก แล้วใส่ขนมสายไหมเข้าไป เนียนมากใช่ไหมล่ะ แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้ว มาเสียเหงื่อกันหน่อย ทำต่อไป แป๊บหนึ่งนะคะ โทษที เดี๋ยวจะตามให้ทัน นั่นแหละ ต่อไปเลย เอาล่ะ ได้เวลาหม่ำ อ๋อ ฉันเหงื่อเปียกไปหมดเลย งั้นจะทำอะไรก็ทำเหอะ ไม่ใช่ซะหน่อย แค่อยากเติมความหวานให้ร่างกาย ค่อยๆแอบกินดีกว่า โห เผาผลาญได้ดีมากเลย